บวดทุเรียนมะพร้าวกะทิพี่น้องอ้าวนะคนละถ้วยครับยายหลอนพี่น้องถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
มามามาพี่น้อง
แม่กินเน้นเบิดเด้อ
มากินนำกันโธ่
หวานแต่เนี่ยโอ้ยายหลอนเห็ด
หวานมันแซ่บ
หอมหอมพี่น้องเอ้า อืมขาวงามขนาดแม่
สวยเลย
มาพี่น้อง ขาวเป็นกะทิงามงามมาเนี่ยโอ้ย ยางยังอยู่ได้ไหมเนี่ย อ้าวอืม อืมขวดก่อน เหนียวขนาด
กะทิยังวะ
น้องสิมาเฮ็ดไอ้ ทุเรียน บวดทุเรียน มะพร้าวกะทิครับ
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็น สิบวดทุเรียน ใส่บักพร้าวกะทิ
บวชเองแล้วบ่แม่บ่ได้บวชในวัดบ่
<laughs>
อืม อ้าว นี่จ้ะ
บวดทุเรียนบ่ได้ห่มผ้าเหลือง <laughs> บวชใส่กะทิพี่น้อง กะทิบักพร้าวเป็นหน่วยเลยเนาะ ทุเรียนก็หั่นไว้พี่น้องเอ้ย
อ้าว หั่นทุเรียนกับพี่น้อง เมื่อกี้ อันนั้นมะพร้าวแล้วพี่น้องมาหั่นทุเรียนต่อ
บวชทุเรียน
สูตร สูตรเรียนร้อนเราสิบวชบวชทุเรียน
บวชทุเรียนบ่ได้ห่มผ้าเหลืองเด้อพี่น้อง
บวชอยู่นอกวัดครับ
<laughs>
บวชอยู่นอกวัดเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเคยเห็นบ่แนวนี้คันบ่เคยเห็นแล้วมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อทุเรียนเขาต้องเอาแบบกรอบๆด้วยไหมเนาะ ก็บ่ถึงว่าทุเรียนดิบ
กรอบพอดีแต่ว่าบ่ให้เละ
บ่ให้เละพร้อมพี่น้อง อ้าวเดือดเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปบ่แม่ จักช้อนแม่สองบ่
สิหวานโพดเนาะ
สามช้อนเอาบ่ต้องบ่ต้องหวาน ใส่ใบเตยเข้าไปพี่น้องแล้วก็คนเคี่ยวน้ำตาลกันไหมเนาะ
บ่ต้องใส่หวานดอก แม่น
อันนี้สูตรสูตรไม่ร้อนนะพี่น้องเนาะลองไปเฮ็ดบ้างนะครับเด้อ ได้ มะพร้าวกะทิงวดก่อนกินแซ่บแซ่บ
ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่เกลือเข้าไปพร้อม
ต้องใส่หลายเถอะ
ใส่หน่อยเลย พี่น้อง
ชิมมือสะก่อนคันบ่นัวจังใส่
ให้น้ำลายผมไปจาก
บ่หลาย หวานชิมมันก่อนเด้อ
ซิมความหวานพี่น้อง
เอาอีกก่อนบวงหนึ่งเอาไปไปอีก บ่หอมคืออัน บ่หอมมันโกหอมทุเรียนเลย เคี่ยวน้ำตาลได้แล้วพี่น้องบาดนี้สิเอาทุเรียนลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาทุเรียนลงเลยบาดนี้ โอ้ย ฮ้อน คงใส่เจ้าของ กะทิลงพี่น้อง
ใส่กะทิลงไปพี่น้อง
เอาเครื่องใส่ครบแล้วบาดนี้ก็สิ ให้กะว่าทุเรียนสุกพี่น้อง กะว่าทุเรียนสุกเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อย เฮาจังเอา มะพร้าวกะทิลง ซีมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้กันแล้วบ่ แซ่บเลยเด้ แซ่บแล้ว
อืม
พอเนาะกะทิลงเนาะบัดนี้เนาะ
อ้าว
นี่มะพร้าวกะทิเด้อพี่น้อง
ใส่มะพร้าวกะทิลงไปพี่น้อง
บัดนี้เอากะพร้าวกะทิลงเด้อ คนใส่กัน อ้าว หลายคนเลยเด้อข้าว
อ๋อหลายบ่หลายดอกใส่เบิดรดกินเบิดบ่แม่
โอ้เป็นกะทิแขนตะโกเลย อืมกะทิสมว่ากะทิดี
อืมหอมขนาดพี่น้อง หอมขนาดแม่
หอมหวานมัน หอมหวานมันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง แค่นี้ละบ่มีหยังหลวงหลายดอก ง่ายๆปิดแก๊สให้ได้เด้อ บาดนี้ก็ กินบ่เบิดเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้องฝีมือยายหลอนนะครับ บวดทุเรียนมะพร้าวกะทิพี่น้องอ้าวนะคนละถ้วยกับยายหลอนพี่น้องถ้วยบอกใหญ่หนึ่ง
มามามาพี่น้อง
แม่กินเน้นเบิดเด้อ
มากินน้ำกันโท
หวานแต่เนี่ยโอ้ยายหลอนเห็ด
หวานมันแซ่บ
หอมหอมพี่น้องเอาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใบเตย
ใส่นี่เข้าไปน้ำ
ลงไป
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งมาใส่ที่ล่ะ
น้ำแข็งให้ยายก่อนอ่าใส่น้ำแข็งมันจะเดะมันยังห่อนอยู่พี่น้อง
แม่นอยู่
ห่อนๆเลย มาเด้อเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันอู้อากาศ
มาเด้อเด้อพี่น้อง
ร้อนๆกินของหวานมื้อก่อนเฮากินนั่น
แซ่บแซ่บ
มะพร้าวกะทิเนาะแม่เนาะ
แม่น
เออ
มื้อนี้กินบวดทุเรียนมื้อนี้
มื้อนี้บวชได้มื้อนี้บวชบวดทุเรียนใส่กระเทียม
บวดใส่บักพร้าวกะทิ
บวชนอกวัดพี่น้อง <laughs> บวชนอกวัดนะ เอาอยู่บนน้ำแข็ง
มามาพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วแข็งสิจาง
เอา กินเลยแม่อุ้ยไม่ได้พี่น้องเด้อคุณอ่ะ อ๋อ เป็นยังไงแม่
โอ้ย
หวานบ่
มาแซ่บแต่พี่น้อง <laughs> ว้าย
แซ่บของแท้เลย เออ
สุดยอดคือใบอ่อนนะ
มือมือก่อนพี่น้องเพิ่นบอกว่า ไอ้กินใส่ให้เรียบร้อยดูน้ำตาลทรายดูหลายอย่างแห้งพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอามากินอีกทีนึงแต่ว่ามื้อนี้เอาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ขนมหวานนะครับ บวชใส่กับใส่ทุเรียน
สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
เนาะหวานหวานเลยอุ้ยมาเด้อมาเด้อ สดก็เด้อพี่น้อง
อยากหวานหลายก็ใส่น้ำตาลหลายๆ
อืม หวานขนาดนี้ แซ่บของแท้ดีพี่น้อง
แต่ถั่วเลียนนี่มันก็หวานแล้ว
อืม
หมกกะทินี่ก็บ่ต้องใส่กะทิหลาย
อืม
เพราะว่ามันเป็น มะพร้าวกะทิอยู่แล้วเนาะ
อืม หวานพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้องเลย
อืมแซ่บดี มันสิออกว่าต้นนี้นุ่มๆมาเจอทุเรียนเข้าไปเดี๋ยวโอ้ยแห้งคักหมดเนี่ย
มันนุ่มใช่กันเนาะ
อืม หอมทุเรียนด้วยกัน
หอมไปเจอสวนเลย
เพิ่มเพิ่มความหวานอีกอีกมือ
ไปเจออีกเด้อ
อืมไม่เตยอีก เย็นๆเลย อืมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บของแท้เดียว มือหลัง
อืม
มือหลังจะเอามากินกับเพื่อนบ่อย <laughs> กับน้ำตาลใส่ที่หนึ่ง
เพิ่นว่าให้หว่านแบบน้ำตาลใส่ใส่อันนี้ตัวใส่อัน
อืม
กะทิมะพร้าวกะทิตัว
อืม นั่นแหละ เนาะ
หวานเย็นขนาดพี่น้อง
อืม ข้าว แก่แล้ว ของหวานแบบนี้ แซ่บกว่าทุกอย่างเลยเนาะ การแซ่บกว่าบัวลอยไข่หวานเนาะ <laughs> แซ่บกว่าเนาะ
เออ แต่ว่ากับของแซ่บมันบ่มาก
อืมแล้วแต่คนมากเลยเนาะ <laughs> ไม่ว่ากัน
ใครผู้บ่มักทุเรียนเขาก็บ่กิน ผู้ห้ามมักเขาก็ว่ามันแซ่บ
<laughs> อืม หอมหอม หอมใบเตยน้ำเนาะ
มะพร้าวก็ซะมันนิ่มมันนวล
อืม
นวลใส่กันด้วย
<laughs> แซ่บอยู่เนาะลองเพจบ้างเด้อ สูตรนี่สูตรยายหลอนน่ะ บวดทุเรียน กับมะพร้าวกะทิ
แม่น
บวชบวชนอกวัด บวชคนละบวชบวชอันนี้บวชดอเด็กอันนั้นบวชอันนั้น อันนั้นบวชซ่อสร้าง <laughs> ใช่ นั่นวะ
แม่นบ่
อืมบวชคนละบวชแต่ว่าคำบอกมันเดียวกันแหละ
แม่นอยู่
แต่คำเขียนคนละอย่าง อืมหวาน เขาใส่กะทิเข้าไปมันเพิ่มความมันความมันได้ไหมเนาะ
อืม
อืม น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้องลองดูเด้อ อืม หวานครับ อืม อืม บุกหวาบเลย
ลูกกินเก่งเลยค่ะ
แซ่บ มันแซ่บตัวเมีย อืม ย่ามีเห็ดหมอบางแง่งไปหน่อย อืม อืม ได้อีกหน่อยหนึ่ง แซ่บ แต่ว่ากินหลายบ่ดีเนี่ย น้ำตาลเนี่ยพอเนี่ย กับบ่ดีสำหรับ เบาหวานนี่พี่น้องเด้อ หน่อยหนึ่ง อืม ใส่น้ำแข็งน้ำ
พันเย็นๆเนาะ
โอ้
น้องกินบ่เบิดดอกเฮา
ว่ามันแสบมันเย็นซะกันนะ
บ่เบิดดอกแม่วะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาดีแหละเจ้าจะใส่น้ำตาลหลายเขาใส่น้ำตาลหลายนี่โอ้ยหวานคักเนาะ ขึ้นอยู่ความ
อันนี้มันก็หวานแต่อันนี้ก็แพงแล้ว
อืม อืม <laughs> แซ่บอีเดียว นุ่มพี่น้อง มักมันนุ่มนะ ไอ้ไอ้นี่เห็นบ่ มันนุ่มดี
ชอบมึงดูหยังเป็นหยังแหละเป็นเป็นของหนุ่มกโมอยู่เลยนี่
อืม
พวกกินว่าถามนะ
อืม ผมว่าผมว่าบักพร้าวนุ่มกว่า
เออแม่นถูกต้อง
พร้าวนุ่มกว่าทุเรียนทุเรียนมันสิออกเป็น สีสีนุ่มอยู่แต่ว่านุ่มบ่ทอแต่ว่าเขาเอาทุเรียนเอา ไอ้คันเอาทุเรียนดิบมันสิคือบ่บ่คือเนาะ มันบ่บ่บ่แซ่บ
ตกเอานั่นคนเนี้ยทุเรียนสุก
ต้องทุเรียนสุกแต่ว่าใหญ่มันให้มันเที่ยแม่นบ่แม่
อืม
อืม หวาน ครับ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ง่ายด้วยกระลมปาก
อืม วายพี่น้องสุดยอดขนาดนี้น้อง แซ่บของแท้เลย ฝีมือยายหลอนนะครับ เพื่อ พี่น้องอยากไปเฮ็ดเบิ่งนะครับแต่ว่าก็ ต้องใส่ มะพร้าวกะทิเนาะแม่เนาะ
อืม
กางวดก่อน นะครับเอามากินมะพร้าวกะทินะครับกะ เอามากินแล้วก็มากินไอ้กับไอ้เฮากินมื้อนั้นเฮากินกับไอ้ข้าวเหนียวซองข้าวเหนียวซองพี่น้องกะแซ่บคือกันนะครับ บัดที่มื้อนี้เอามาเฮ็ดเป็น บวดทุเรียนมะพร้าวกะทิใส่กันเนี่ยแห้งแซ่บคูณสองพี่น้องเด้อเอาลองเบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลองกินกับ ฮิโรบอยกับน้ำตาลทรายอีกทีนึงนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ถือว่าฝีมือพี่หลอนถือว่าสุดยอดเลยไหมเนาะสุดยอด
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันบ่มีน้ำเคี่ยวน้ำตาลได้ตัวนั้น
เออบ่มีเคี่ยวน้ำตาล
แต่ว่าเอาเทลงเลย
เออเขาก็กินเนี่ยมันหวาน
ผสมกะทิ
อ๋อ
ตัวนั้น
อืม เอาอยู่บ่เนี่ย
โอ้อิ่มแล้วกินบ่เบิด
<laughs> เอาครับ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืมอิ่ม คลิปนี้
ไปลองมึงเด้อไผก็ได้
เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผู้ใดเขาว่าเบิ่ง อืม ผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเนี่ยเพื่อกำลังใจฮ่องป่งกับจรัญเฮ็ดคลิปดีนะครับเนาะมื้อนี้ก็เอาสูตรอ่าทุเรียนบวดทุเรียนมะพร้าวกะทิ ไม่มีน้องได้ชมแล้วก็มาซิมน้ำกันน้ำพี่น้องนะ <laughs> นะครับก็รสชาติก็สุดยอดอีหลีแซ่บคูณสองนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เอ้าให้วิรอนเพิ่นให้พรพี่น้องได้แสดงแม่
ฝากเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์จังใดก็ได้อ่ะไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้ง โอ้ยดีโพดให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าไข้อย่าป่วย ให้ร่ำให้รวย ให้ขึ้นให้เกิน ให้มั่งมีสีสุขเจริญเจริญทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าว่า บ่เคยเห็นกะเอาไปลองเบิ่งเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บอร่อย อ่ะ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ